หลังจากที่น้องย่าค่ะได้เดินทางไปชมแฟชั่นโชว์คอลเลคชัน Cruise ของแบรนด์หลุยส์วิตตองด้วยลุคสุดเท่ที่เมืองซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ทาง Instagram Official ของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็ได้มีการโพสต์รูปเธอด้วยลุคสุดเท่คือแบบปังสะบัดละนอกจากนั้นค่ะยังได้ร่วมเฟรมกับเซเลบริตี้ชื่อดังทั่วโลกมากมายค่ะ เช่นคุณดีพิกาปาดูโคนนะคะซูเปอร์สตาร์บอลิวูดนักแสดงซูเปอร์สตาร์ชาวอินเดียค่ะ พอเสร็จจากงานนะคะน้องย่าก็มีโมเมนต์พักผ่อนหย่อนเอยหย่อนใจค่ะ ชีก็ได้ไปอวดความเซ็กซี่ท้าลมหนาวที่หาดแถวซานดิเอโกต่อ มีรูปสวยๆจากน้องย่าลงอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้นางจัดความแซ่บด้วยบิกินี่กลางหาดที่ซานดิเอโกไปเลยจ้าอะงานนี้หวานใจอย่างหนุ่มณเดชน์จะว่ายังไงบ้างนะคะ ชาวเน็ตชาวใจบอกว่าไม้เรียวในมือสั่นไม่ไหว หรือว่าจะไฟเขียวให้แฟนสาวได้มีโมเมนต์เซ็กซี่ขยี้หัวใจได้บ้างกรุบกริบ ก็เห็นแต่มาคอมเมนต์อีโมจิปิดตา จะแอบห่วงเบาๆ หรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ